สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็มาเปิด vlog ที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ ซึ่ง ก็จะเป็น vlog ที่เราห่างหายกันไปนานมาก เพราะว่าออมมาเรียนที่มหาลัยเนาะก็ ออมเลยขี้เกียจทำไม่ใช่ขี้เกียจด้วยหรอกมันแบบมันยุ่งๆด้วย ใช่ก็เลย วันนี้เป็นโอกาสดีที่ออมมาเปิดกล้องมาเปิด vlog ใหม่ที่เซ็นทรัลขอนแก่นกับ วันนี้ก็ เป็นช่วงวันหยุดรับปริญญาออมก็เลยมีเวลาว่างนะคะ แล้วก็วันนี้ออมมากับเพื่อนด้วย ใช่จริงมีอีกสองคนเดี๋ยวตามมา แล้วก็วันนี้เราจะมาดูหนังแล้วก็เที่ยวที่เซ็นทรัลกันนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหน อันดับแรกนะคะ เราก็จะไปตามหาโรงหนังก่อนใช่ไหมแพลวเพราะเราไม่เคยมาดูหนังที่นี่เลยทำให้เราไม่รู้ว่าโรงหนังมันอยู่ตรงไหน ตอนนี้เราก็ได้ตั๋วที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มา5คนเนาะตอนนี้ทุกคนก็พร้อมหมดแล้ว ใช่ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูหนังกันนะคะ ตอนนี้เลทมาประมาณ5 นาทีแล้ว
ได้แล้ว
เอากลับหัว ตอนนี้ออมก็ดูหนังเสร็จแล้วนะคะ ก็ มันเป็น อะไรที่ CG จุกมาก จุกแบบ คุ้มค่าตั๋ว ค่ะ ตอนนี้ก็ทุกคนก็กำลังจะไปหาอะไรกินนะ เพราะว่า ส่วนใหญ่พวกเรา5คนยังไม่มีใครได้กินข้าวเลย ตอนนี้นะคะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าที่หน้าต้นคริสต์มาสแล้ว ตรงหน้าห้างนะคะ ก็เป็นที่สวยมากสำหรับช่วงคริสต์มาสนะคะ